นอนๆไปก็ไม่มีอะไรแต่ว่าแบบเหมือนมันสะดุ้งขึ้นมาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงแบบสวดข้างหู เสียงสวดมนต์ข้างหูอะไรเงี้ย ซึ่งมันอยู่อ่ะสมมติว่ามันอยู่ฝั่งขวา
ไม่ได้เป็นอะไรมากจนถึงขั้นแบบต้องเย็บหรือต้องเข้าเฝือกอะไรทั้งนั้นแต่แค่แบบตกจากรถอะด้วยจังหวะที่น่าจะโค้งและแรงเหวี่ยงทีเนี้ย ก็เลยเอ๊ะมาคุยกันหลังจากกลับมาถึงนะเขาก็มาดูนะเขาก็ช่วยทำแผลให้คนที่มาส่ง
ปึ๊บ แล้วก็เห็นเหมือนเดิม ในความฝันในอะไรอย่างเงี้ย แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็เหมือนแบบ เจอรูปแบบเนี้ยตลอด สวัสดีครับทุกคน
โอ้ยเท็ด
อยู่กับรายการ เราไม่เคยก๊อปใครอยู่แล้วเพราะว่าเราชื่อรายการ
ชมรม
ขน
ขนลุกซู่
แล้วเหมือนกันเอ้ยคุณ <laughs> โอเคแล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีผ่าน3คนเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ซึ่งคนที่จะให้คะแนนเราอยู่นั่งอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับน้องอุ๋มอิ๋มครับ อ่ะนะครับคนที่จะเล่าก่อนเป็นใครครับ
เอิ่ม ผมก็ได้ครับ
เฮ้ย ต้องเสียงแล้วต้องเสียงปกติไม่
<laughs> เอา เห็นคุมโทนมา
อ๋อ
คือว่าผมเรื่องนี้ผมเคยฟังจาก ดีเจภาคกุ้งในรายการคนอวดผีมันเป็นช่วง
วิขนลุกเลย
ยังครับพี่
อ๋อ
มันเป็นช่วงนะที่เขาจะเอาคนดังมาเล่าเรื่องผมจำไม่ได้ละ
อ่า
จะมีพวกแบบคลิป battle ใช่ไหมตอนนู้นอะไรเงี้ยนี่นั่นแล้วก็ดีเจภาคกุ้งมาเล่าวันนั้น มันเป็นเรื่องว่า ถ้าที่ผมจำได้นะหมายถึงว่าเขามีตอนนั้นเขาแบบว่าเพิ่งมีออฟฟิศใหม่ แบบว่ากำลังย้ายของอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ ลองไปนอนแต่เขาไม่ได้นอนคนเดียวนะแต่ว่าเขาไปนอนชั้นบนสุดชั้น3นอนคนเดียว
อืม
ชั้น2มีถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ญาติเขาสักคนหนึ่งผมจำไม่ได้อาหรือน้านี่แหละ แล้ว นอนนอนไปก็ไม่มีอะไรแต่ว่า แบบเหมือนมันสะดุ้งขึ้นมาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงแบบสวดข้างหู เสียงสวดมนต์ข้างหูอะไรเงี้ย ซึ่งมันอยู่อ่ะสมมติว่ามันอยู่ฝั่งขวา
อืม
อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ พยายามแบบว่า ใจนิ่งๆแกล้งหลับแล้วก็แบบว่าค่อยๆแบบแง้มตาดูอะพี่
อืม
อะไรเงี้ยไปดูปุ๊บก็คือเห็นแบบว่าลืมตาขึ้นมาคือเห็นแบบ เขานอนอยู่ใช่ไหมครับนอนอยู่แล้วก็แบบว่า หันหน้าไปแล้วเจอคนอะนั่งนั่งเห็นแบบมีคนนั่งสมาธิอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็มองขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเป็นแบบคนผู้ชายใส่ชุดขาวขึ้นไปเรื่อยจนถึงคอ
อืม
เขาบอกว่าเขาแบบว่าพอเห็นคอเขา หลับตาปีเลยอะ
อืม
เพราะว่า มีแต่คอ แล้วเสียงอะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แสดงว่า
แล้วเหมือนกับว่า เขาก็พยายามแบบว่าข่มตาเราไปแล้วเขาก็แบบสวดเลยแล้วก็โดนสวดแข่งเลย
อืม
แบบสวดแข่งกันเลยแล้วก็จนถึงเช้าปุ๊บ เขาก็เหมือนกับว่ามาเล่าให้ น้าหรืออาเขาฟังนี่แหละเขาบอกว่าเจอเหมือนกันชั้นนั้นนะแบบว่ามันมีอยู่แล้วเพราะว่าเจอเหมือนกันเดียเลย
อืม
อะไรอย่างนี้ โอ้
อืม จบแล้ว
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 พออีกฝั่งหนึ่งงออยู่อีกฝั่งเอ้ยหงอยอยู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้เหรอ
คือยังไม่รู้แต่ว่าแค่รู้ว่าได้ยินเสียงสวดสองฝั่ง
ไม่ได้ยินฝั่งเดียวพี่แต่ฝั่งที่นั่งอ่ะ
ฝั่งเดียวแต่ฝั่ งที่หันไปมองอ่ะฝั่งที่ได้ยินที่ไม่ได้ยินเสียง
ใช่คือฝั่งที่มีคนนั่งอยู่
อ่า
แล้วก็แบบว่าพอเลยคอไปคือไม่เหลืออะไรแล้วก็หลับตาปีเลย
โอ้ เบาไปเรื่องที่จะเล่าวันนี้
สวยคนลุก เอาโม
บอกมันไม่ถึงกับ เป็นไม่ถึงกับเป็นเรื่องผีอาจจะเป็นเรื่อง
ไสยศาสตร์มนต์ดำ
ประมาณมัน
ความเชื่อ
แม่มด
เออแบบอาจจะเป็นอย่างนั้นมันจะมีเรื่องของ
เออให้ถูกสักหน่อยวะ
พูดผี หรือแบบเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยผสมอยู่ด้วยก็คือเป็นเรื่องที่ ตอนนั้นไปนี่แหละครับไปแม่โจ้ที่ฝึกงานนี่แหละแล้วทีเนี้ยพอไปถึง
แม่โจในตำนาน
กันเนาะก็ เลยเพื่อนๆว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไหว้เจ้าที่กันนิดนึงก็เลยซื้อพวกดอกไม้พวงมาลัยมาไหว้แล้วก็ทีนี้ก็มี เครื่อง สังเวยเครื่องเซ่นเรียกว่าอะไรดีก็คือมีเหล้าขาวอะไรไปไหว้ตรงเจ้าที่ พอไหว้เสร็จวันไปถึง ก็เริ่มฝึกงานไปได้ประมาณ2 วัน วันที่สองนี่แหละที่เป็นเรื่องจุด ที่จะมาเล่าวันนี้ก็คือวันนั้นเราไปฝึกงานที่ฟาร์มที่อยู่ใกล้ๆกันแถวนั้นที่เขาทำงานโคกันอยู่ทำงานด้วยกันอยู่ทีเนี้ยระหว่างที่
อืม
ฝึกงานเสร็จ กำลังจะกลับ ก็ขึ้นรถของเจ้าของ สวนมา จะมาส่งที่ที่พักที่ข้างบน ทีนี้ก็นั่งรถกระบะมาก็ นั่งเปิดท้ายกันมา เฉยๆปกติทั่วไปแต่ทีนี้พอถึงตรงนั้นน่าจะเป็นโค้งด้วยแหละครับแล้วทีเนี้ย เหมือนแบบรถอาจจะเหวี่ยงแรงเกินหรือไงจำเหตุการณ์ได้ไม่ถนัดแล้วทีเนี้ย หล่นเพื่อนหล่น
อืม อืม
จากรถไปก็มีแผล มานิดนึงแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากจนถึงขั้นแบบต้องเย็บหรือต้องเข้าเฝือกอะไรเงี้ยแต่แค่แบบตกจากรถอะด้วยจังหวะที่น่าจะโค้งและแรงเหวี่ยงทีเนี้ย ก็เลยเอ๊ะมาคุยกันหลังจากกลับมาถึงแล้วเขาก็มาดูนะมันก็ช่วยทำแผลให้คนที่มาส่ง ด้วยดูว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างก็สอบถามกัน แล้วพอนั่นเสร็จก็ไม่เพื่อนก็ไม่ได้เป็นมากก็มีแผลถลอกสองคน แล้วทีนี้ก็เลย ไปคุยกันก็นั่งคุยกันกับเพื่อนแล้วทีนี้เพื่อนอีกคนนึงอ่ะ พอมารู้ว่าเป็นแผลเพราะไปฝึกคนละที่ครับเพื่อนก็มาบอกว่าเอ้าไปทำอะไรมาเมื่อกี้กลับมาดิตกรถตอนจังหวะโค้งน่าจะแรงเหวี่ยงทีนี้เพื่อนเลยไปถามว่าได้ไหว้เจ้าที่ยังเขาไหว้แล้วไงเมื่อวานก็มีเพื่อนไปไหว้ เพื่อนคนนั้นก็เลย ถามหรือไปดูเองตรงที่ว่าว่ายังไงมีอะไรที่มันผิดปกติไหมทีนี้เพื่อนไปเจอเอ้า แล้วก็ไปรู้เอาไหว้เหล้าขาวนะเพื่อนก็เลยว่า ไหว้ไม่ได้เอาเหล้าขาวไปไหว้ทำไม
อืม
เอาเหล้าขาวไปนี่ทำไม ก็เลย
เพราะ
ตกใจกันเพื่อนไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรนะครับก็เลยตกใจกันอ้าวไม่ได้เหรอนึกว่าต้องไอ้นี่ด้วยเพราะก็อาจจะ
อืม อืม
ด้วยความไม่รู้ของคนที่ไป ไหว้ไปขอ เจ้าที่อะไรเงี้ยไปแจ้งเจ้าที่ก็เลยเพื่อนก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาเหล้าขาวไปไหว้ไม่ได้เราไม่ชอบท่านไม่ชอบประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ก็เลย
เหมือนเพื่อน
เพื่อนก็อาจจะพอทราบพอรู้เลยนะครับอาจจะไม่ถึงกับขั้นเห็นนะแต่แค่เหมือนรู้ว่าไม่อาจจะ
มีความรู้อืมอืม อืม ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็เลยมาบอกก็เลย
อืม
ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งกับคนที่ตกรถอะไรไปเหมือนไป
อืม ขอความมา
ขอขมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ขอ เอาเหล้าออกจากจุดที่ไปไหว้ก็เลยมานั่งคิดกันว่าท่านอาจจะมาเขาอาจจะมาเตือนเจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาเตือนว่าไม่ชอบนะก็เลยแบบ
มาเตือนอืม
อาจจะมีแผล นิดนึงประมาณนี้ครับ
อืม ตอนแรกผมนึกว่า
จบ
แบบว่านึกว่าแบบว่าเพื่อนพี่ที่ตกรถจะบอกว่ารู้สึกเหมือนแบบโดนผลักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
ถึงขนาดนั้น
อืมอันนั้นโคตรหลอนเลย
แต่ว่าอยู่ดีๆก็ไอเนี่ยทั้งที่ ก็อาจจะแรงเหวี่ยงด้วย ตอนรถโค้งอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
แต่ว่าคนอื่นไม่ คนที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งข
กระบะ
องท้ายกระบะ
อืม
ก็ไม่หล่นนะอาจหล่นแค่แบบตรงเนี้ยสองคนตรงนั้นนะ
อืมคนเดียว สองคนนี้อืม
แต่สองคนนั้นเป็นคนที่ไหว้ป่ะพี่
จำไม่ได้ว่าเป็นใครไปไหว้
อืม
อ๋อ
อ๋ออาจจะมาเตือน
โอ้ ย
ก็เลยคิดว่าเขาท่านองค์เจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาเตือน
พอได้ขนลุก
อืม
ว่า
เสียวๆนะ
ไม่ชอบของที่เอาไปไหว้ก็เลย
ไหว้ผิด
มาบอก
อืม
ไหว้ผิดอะไรอย่างนั้น
อืม น่ากลัวอยู่นะ
พี่มีถึงเรื่องพี่ เรื่องที่สาม
เชิญเล่าได้เลยครับ
คือเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกิดจากตัวพี่นั่นไง ทำไมจะส่งมาว่าห้ามเล่าหรือเปล่า
ว่าเกิดจาก
เฮ้ย
หลอนเลยนะ
อันนี้หลอนจริงนะเนี่ยเรื่องจริงอะบอกว่าอย่าเล่าอะโอ้โห บ้านะ
ไม่ใช่เอาอันนี้เดี๋ยวต้องอ่านเดี๋ยวต้องขอเข้ามาก่อนเพราะว่าจะพูดถึงคนที่มีตัวตนก็คือย่านาค
ครับ
คือต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่ ทำงานอีเวนต์เนาะแล้วก็จะไปออกต่างจังหวัดก็
บ่อย
โครงการหนึ่งที่ไปตามอะไรอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ตอนทุกครั้งอ่ะพี่ก็จะเหมือนแบบเปิดรับสมัครคนที่มาทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันจะไปแค่ลาวหนึ่งก็จะเป็นทีมหนึ่งเหมือนแบบฤดูกาลหนึ่งก็ทีมหนึ่งเทอมหนึ่งก็ทีมหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก็จ้างน้องคนนี้ขึ้นมานะครับน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็น รับสมัครมาเป็นตำแหน่ง MC ก็คือพิธีกรเนาะ แล้วเขาก็ต้องเดินทางเราไปทุกวันเนี้ยแล้วก็อยู่ เรื่องเนี้ยพี่ก็เหมือนมานั่ง คุยกันกลางคืนนั่งกินนั่งอะไรกันเนี้ยหลังจากทำงานเสร็จก็เล่าพี่ก็เล่าเรื่องที่พี่เคยเล่าในรายการนี้ไปแล้วนะครับนั่นคือเรื่องของ
ครับ
ตอนที่พี่ทำ ละครเวทีกับน้องมัธยมเนาะแล้วก็ ทำเรื่องแม่นาค The Musical ตอนนั้นนะครับ แล้วก็เล่าตามที่ไปซึ่งใครยังไม่เคยฟังก็ไปฟังได้ใน EP แรกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยพี่ อ่ะก็ เหมือนน้องเขาได้ยินเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ป่ะเขาก็เลยเหมือนเล่าฟังเขา เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบว่าเชื่อเรื่อง ย่านาคมากๆเนาะ ก็เลยเหมือนแบบว่าไปขอ อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ตลอด แต่ว่ามันก็เหมือนมี ครั้งหนึ่งเขาก็ไปขอ <coughs> ก็ไปขอแล้วก็ธรรมดาเดินถ่ายรูปในวัด ถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จปุ๊บทีนี้ก็กลับมาที่บ้าน พอกลับมาที่บ้านก็เตรียมตัวที่ จะไปเดินทางเนาะ เขาก็เดินทางพอมาถึงปุ๊บ มาถึงโรงแรมเขาก็เหมือนเก็บเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บก็เตรียมใส่ชุดจะอาบน้ำ พอใส่ชุดจะอาบน้ำเสร็จก็เหมือนเข้าไปในห้องน้ำ เวลาที่เขาจะทำเหมือนแบบเขาเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรก่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบ ล้างหน้าก่อนเพราะว่าตัวเองทาเครื่องสำอางใช่ป่ะ ก็เหมือนก้มหน้าลงไปล้างหน้าล้าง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 แล้วพอเงยหน้าขึ้นมา ปึ๊บเห็นเป็นเงาดำๆอยู่
ในกระจก
ในกระจก ปึ๊บมาถึงทีเขาก็แบบรู้สึกว่า เหมือนแบบอาจจะแบบ เหมือนจิตหรือเห็นเป็นแวบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยแบบพยายามไม่คิดอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็อีกทีหนึ่งปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเห็นเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ แล้วพอนั่นเขาก็โอเคตัดสินใจว่า ไม่นี่ละรีบอาบน้ำแล้วก็มานอน เหมือนพอมานอนอ่ะเขาก็หลับ หลับปุ๊บ แล้วก็เห็นเหมือนเดิม ในความฝันในอะไรอย่างเงี้ย แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็เหมือนแบบ เจอรูปแบบเนี้ยตลอด เขาก็เลยเหมือนไปคุยกับเหมือนผู้ใหญ่หรือใครหรือเพื่อนอะไรสักคนหนึ่งครับว่าเหมือนแบบเป็นงี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยถามว่า เขาเหมือนคนนั้นนะก็บอกว่าย่า ไม่ชอบให้ไปแล้วไปหยิบอะไรที่นั่นกลับมา
อืม
โอ้
เขาก็เลยถามว่าไปหยิบอะไรกลับมาหรือเปล่ามันก็บอกว่าไม่นะก็ไม่เคยหยิบอะไร ไม่เคยหมายถึงว่าไปหยิบอะไรอ่ะที่นั่นนะมันไม่มีอะไรจะหยิบใช่ไหม
อืม
ทีนี้เขาก็เลยแบบพยายาม เหมือนแบบว่าให้ไปดูดีๆว่ามีอะไรที่แบบลืมติดตัวหรืออะไรกลับมาไหมอะไรเงี้ย เขาก็เลยพยายามมาดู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 มันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่ได้เอาอะไรมันจะมีอะไรที่นั่นได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บ เขาก็เหมือนแบบว่าไปเจอ ไม่มั่นใจว่าเตะหรือว่าอะไรไปเจอแบบรองเท้าหงายขึ้นอ่ะแล้วมันมีดินอ่ะ ติดอยู่ที่รองเท้า
อ๋อ
แล้วในดินอ่ะมีใบไม้
อืม
ติดอยู่ที่ดิน เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็เลยเหมือนแบบว่าเอาอันเนี้ย ดินกับใบไม้อะ
ใบไม้
กลับไปไหว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอา
เอาคืน
เหมือนเอา ออกอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
เอากลับไป
แล้วพอหลังจากนั้นก็คือไม่เคยเจออีกเลย
โอ้
อืม
สุดเกิน
ประมาณนี้ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
ผมขอเล่าใหม่ได้ไหม
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็พี่เอาเรื่องที่เจอจริงๆมาแล้วผมเอาเรื่องชาวบ้านมาคนเดียวเลย
เราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ผมเพิ่งนึกเรื่องได้อันหนึ่งอะดิ
อ่าลองเล่าเป็นของแถมให้กับผู้ดู
คือว่า มันอันนี้เป็นเรื่องของ รุ่นพี่เล่าให้ผมฟังแล้วก็เรื่องตอนอยู่มัธยม
อืม
โรงเรียนดังย่านปัฐวิกรณ์
อืม
คือมันกนจะมีกิจกรรมที่แบบว่า เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเป็น feel แบบค่ายผู้นำอะไรเงี้ยครับพี่เพื่อดูว่า
อืมอืมอืมนึกออก
มีใครจะเหมาะสมมาเป็นกนไหม
อืม
ในค่ายก็จะมีการทดสอบพวกแบบ ความเป็นผู้นำอะไรทั่วอะไรเงี้ยครับเพื่อแบบคัดคนมาเป็นกนอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นค่ายที่ต้องค้างโรงเรียน
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมกลางคืนด้วย แล้วคือเหมือนว่ารุ่นพี่ที่เล่าให้ผมฟังอ่ะเขาก็เป็นกนรุ่นเก่าเขาจะเอากนมาจัด ถูกไหมพี่แล้วก็หาแบบว่าก็ดูว่าใครส่อแวว
อืม
ที่สามารถเป็นกนรุ่นต่อไปได้ เขาบอกว่าช่วงที่แบบว่า เหมือนเขาเป็นฝ่ายสถานที่มั้งครับพี่ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเขาก็เดินเช็ค อาคารอะไรเงี้ยกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าเขาอะได้ยินแบบ มันจะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์มันจะมีแบ่งโซนเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ตรงแล้วแบบว่า ช่วงที่เขาเดินเช็คกับเพื่อนอ่ะ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบว่ามีคนเล่นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอยู่ในห้องหัวเราะด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเข้าไปดูก็ได้ยินทั้งคู่เลยนะเขาก็เลยเข้าไปดูแต่มันแบบมันไม่มีใครเลย เขาก็เลยแบบว่า โอเคแบบมันดึกแล้วด้วยอะไรเงี้ยเวลาอย่างนี้ในแบบโรงเรียนแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลย ทำเป็นลืมๆไปช่างมันแล้วก็ รีบรีบรีบเช็คอาคารให้เสร็จแล้วก็รีบไปที่ห้องประชุมเพราะว่าเขาแบบว่า มีกิจกรรมสุดท้ายที่ห้องประชุม
อืม
เสร็จปุ๊บกิจกรรมห้องประชุมเนี่ย มันน่าจะเป็น feel บายศรีอะไรเงี้ยพี่แล้วแบบมันจะมีแบบว่า หลับตาต่อแถวกัน
อืม
ให้รุ่นน้องเดินหลับตาต่อแถวแล้วก็แบบว่า feel ว่าถ้ารุ่นพี่บอกว่าให้ก้มหลบนู่นนี่นั่นก็หลบอะไรเงี้ยพี่เนี่ยหรอกไหม เป็น feel นั้นแล้วเหมือนกับว่าคนที่เป็นคนเล่าให้ผมฟังอ่ะเขาเป็นคนเดินนำขบวน อะไรเงี้ยก็เดินนำขบวนออกมา แล้วจังหวะที่แบบ ลงจะลงไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะก็ได้ยินเหมือนได้ยินเสียงอีก ได้ยินเสียงหัวเราะ รุ่นพี่คนนั้นก็เลยหันหลังกลับมาแล้วแบบ ภาพที่เขาเห็นคือรุ่นน้องที่เขาเดินเดินนำมา แบบ สะแยะยิ้มให้ <laughs> สะแยะยิ้มบอกเขาบอกว่ายิ้มแบบไปถึงหูเลย
โอ้
จบแล้วครับพี่
โอ้คน
เฮียแค่จบแล้วยังช็อกเลย
แค่จบเนี่ยเออ เจอแบบเด้งเข้ามาตรงหน้า
รุ่นน้องที่ไปด้วยกันหันหลังกลับไปแล้วเห็นน้องยิ้มแบบ
ใช่บอกว่าน้องแบบยิ้มสะแยะยิ้มให้ถึงหู
โอ้
อ่ะ พี่อุ๋มสามเรื่อง
น่ากลัวทั้งสามเรื่องเลยดีนะวันนี้อยู่กับแม่ ของกัปตัน
รุ่นน้อง friendly ได้รับ
มันกี่กะโหลกนะคะสามห้า
ห้า
ห้ากะโหลก ของกัปตันเอาไป มันน่ากลัวตรงที่แบบเสียยิ้มนี่แหละเพราะว่ามันเคยดูหนังไง
อย่าแย่ยิ้มมาเนาะเออ
อืม
น้องเหมือนในหนังเลยเนาะผมฟังแล้วผมตกใจมากว่าจริงเหรอแบบพี่ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเขาบอกว่า ก็ หันไปดูแล้วเป็นอย่างนั้นแล้วหันกลับมาอีกทีมันก็หายไปแล้วอะ
อืม
บิวนี่เพื่อจะได้กระโหลกเพิ่มไหมเนี่ย
แล้วผมก็ ของผมหกได้ไหมพี่ ของขาด <laughs> อุ้ย
กัปตันห้าห้าห้า
เต็มเลยนะ
ของพี่ปั่นชื่อเรื่องอะไรนะคะอย่าเอามา
อ่า
แค่ชื่อเรื่องก็กินขาด ชื่อเรื่องน่ากลัวมาก
spoil อะไรเนี่ย
ของพี่ปั่นมันก็หลอนตรงที่ว่าแบบแค่เราเหยียบเอาดินกับใบไม้ไปกลับบ้านเฉยๆอ่ะ
ดินกับใบไม้
อืม
เราเขายังตามเราไปถึงบ้าน
อืม
หนูเหยียบอะไรกลับบ้านหรือเปล่า ของพี่ปั่นก็ห้า
เอาย
ของพี่หมู ห้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เหมือนปลอบใจเลยอะ
ชอบใจ
ไม่ไม่ของพี่หมูก็น่ากลัวตรงที่ว่าแบบเราไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าที่ที่นั้นอ่ะท่านอาจจะชอบแบบว่าน้ำแบบน้ำอัดลม
อ่า อืม
อ่
หรือว่าน้ำเป
อืม
า
ล่าหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่า ด้วยความที่แบบ ด้วยความที่คนไทยอ่ะถ้าสมมติว่าแบบไปที่ไหนอย่างที่บ้านหนูอย่างเงี้ยอย่างก่อนที่จะดื่มหรือว่าก่อนที่จะอะไรเขาก็จะเอาแบบเหล้าอ่ะเทเทเทให้แบบ
อืมเทเจ้า
อืม
เจ้าที่ก่อน
ที่อ่า
อ่า
ใช่ พ่อหนูทำประจำเลยไม่ว่า
อืม
อืม
จะกินเบียร์กินเหล้าทำประจำ
แต่ผมว่าของพี่หมูมันแบบแอบน่ากลัวที่ว่าคือเราก็ไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วแบบ
ใช่ใช่
มันจะโดนจริงๆ
เตือนหรือไม่เตือนเพราะว่า
ใช่ใช่
เออ
เนื้อออกมาพี่โค้งแบบสะบัดอย่างนั้นมันก็เป็นไปได้
อืม
แต่ก็แบบมันไม่รู้นี่แหละมันเลยแบบ
อืมแต่
โอ้โห
เท้าความก็คือหลังจากนั้นพอ ขอขมาอะไรเสร็จก็ไม่มีเหตุการณ์ที่แบบ ถึงขั้นเลือดตกยางออกอีกเลย
อื
อืม
ม หลอนแล้วดีคุณผู้ดู
แล้วเราได้แบบว่าซื้อแบบอย่างอื่นมาไหว้ท่านไหมคะหรือว่า
เอาผมซื้อก็เป็นผลไม้ดอกไม้อะไรมาหลังจากนั้นอีกทีก่อนกลับเหมือนว่า
อืม อืม
ก็คือว่าขอบคุณที่ท่านช่วยปกปัก
อืม อืมอืมอืม
รักษา ไม่ให้มีเหตุการณ์ที่มัน ไม่ดีอย่างเงี้ยอืม
โอเค
ทุกคนกลัวไหมคะ หนูกลัวมากเลยค่ะ
บิวบิวบิว
ในฐานะที่วันนี้ทุกคนได้5คะแนนตามคอนเซ็ปต์รายการที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา
ใช่ โอ้
พี่จะแถมหนึ่งเรื่องเป็นกิมมิคก่อนจากลาแต่ว่าวันนี้ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับ
โอ้
พี่ฝากให้ทุกคนนะครับมีเรื่องอะไรที่อยากให้เราไปตามอ่านไปตามดูก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเรานะ
ทิ้ง
ครับ
แล้วก็เรื่องหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็เจอกันเรื่องหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน See you again อยู่ในคลิปครับบาย มาพี่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เรื่องค่าย อันนี้พี่ก็จัดค่ายเป็นค่ายลูกเสือ
โอ้โหค่ายลูกเสือนี่ศูนย์รว
เออ
ค่ายลูกเสือ
มจัด
ห้ามทักนะ ค่ายลูกเสือ เสร็จปุ๊บใช่ป่ะก็ไป แต่ว่ามันจะมีเหมือนแบบภารโรงคนหนึ่งเป็นคนขี้เมา แต่ว่าก็จะมีอาจารย์คนหนึ่งคอยดูแล
ครับ
เขาในคืนนั้นนะปกติจะไม่มีคนอยู่โรงเรียนก็จะมีภารโรงมีลุงยามที่เฝ้าแต่วันนี้ภารโรงอยู่ด้วย ก็ไป แล้วอยู่ดีๆก็เหมือนแบบว่าเขาอ่ะก็เหมือนแบบรู้ว่าคืนนี้ต้องอยู่โรงเรียนก็เลยไปกินเหล้ามาปุ๊บ แล้วเหมือนห้องของนักเรียนปิดและเปิดไม่ได้เขาก็เลยจะหาภารโรงคนนี้เพื่อจะมาเปิดห้อง
อืม
หาไม่เจอ ยามเหมือนยามก็บอกว่า ภารโรงอ่ะเขากินเหล้าอยู่ตรงนี้แหละแต่เมื่อกี้เขาจะไปเยี่ยว ไปหาที่ฉี่อะไรเงี้ย เห็นว่าไปฉี่ตรงนั้นนะ ตรงข้างหอ
อืม
เขาบอกเฮ้ยตรงนั้นฉี่ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของ เก่าแก่ของโรงเรียนนี้ บอกไปแล้วนะพี่ ไปดูรีบไปดูเขาก็แห่พากันไปดู ไปเห็นเขานั่ง
อืม
อืม
นั่งดิ้นอยู่
อาจารย์ก็ลุกก็เรียกชื่อเรียก เรียกอะไรวะได้ยินเสียง
อืม
ก้ม ก้ม พออาจารย์ก้มลงไปดูหน้าเขา ตบหัวเพี้ยเพี้ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอากางเกงอะเสื้อเอาเสื้อกระดุมกางเกงไปติดกระดุมเสื้อแล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ว่าแล้ว
ทำอะไรไม่ถูก ก็อยู่อย่างนั้น กว่าจะได้กลับบ้านกลับช่องกัน ลาไปก่อนครับสวัสดี
ผมสงสัยตอนที่บอกว่าอย่าทักนะแล้วผมว่าไม่ใช่แล้วเพราะพี่หมูแบบอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้ หนูก็ไปแล้วรอลุ้นแล้วนึกว่าแบบจะแห่ขึ้นมา
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วจุดกระดุมผิดจริงด้วย
เดี๋ยว คราวหน้าไปเตรียมมานะ ผัดกัน
โอ้จุดกระดุมผิดจริงด้วยเอาเรื่อง
โอเคครับ
เอาแบบไม่ฮาก่อนดีกว่า